จะมาเล่นทรอนให้ดูนะครับ ทรอนเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ skill play ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าจะต้องสลับกระสุนไปมานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เชิญชมครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผม Naynidnoi Gamer นะครับ ตัวที่ผมเล่นวันนี้ก็จะเป็นทรอนนะครับท่านผู้ชม จะเอามาฟาร์มครับ จริงๆไปยืนเลนมังกรกับแท้งก็ได้นะครับ เรามาฟาร์มเริ่มจากแดงไปบนกันเลย 128 วิครับท่านผู้ชม ปัก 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 ฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะขอเงียบๆหน่อย ใช้สมาธินิดนึงครับท่านผู้ชม จริงๆจะเอาลิงก่อนก็ได้แล้วไปจิ้งเหลนแล้วก็ไปช่วยมาหลอดเลนล่างอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อยู่ที่ step การเล่นครับ
Wow.
จริงๆท่านผู้ชมครับ คือการเล่นเราชอบฟาร์มเราฟาร์มครับ ชอบเล่นแท้งก็คือเล่นไปเลย ไม่ต้องกลัวอายนะครับ เล่นแท้งมันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างที่คิดเลย ผมเล่นนี่สบายด้วยซ้ำไม่ต้องทำอะไรเลย
Okay.
เพื่อนก็ไม่ด่าด้วย ไปครับ เอา blue ต่อครับ ในส่วนของ buff blue ก็จะช่วยลด cooldown ครับ เพิ่ม mana หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมตัวฟาร์มไม่ได้ใช้ mana แต่กลับเอา buff ฟ้า เพราะว่ามันลด cooldown ครับผม อาจที่เขาจะเอา skill เข้าไปบวกอาจเหลือ5วิอาจจะเหลือ4วิอะไรประมาณนี้ครับ ยกตัวอย่างนะ มาดิเพื่อน โอ้โหไม่มีใครมาเลยครับ ตายไปดิผมได้ตัวนึงก็ยังดีครับ สวยครับกิลเดอร์ มากังก้ารอดว่ะ แรงด้วยนะ แพทเนี้ย
Ally has been defeated.
โอ้เสีย buff ทิ้งหมดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแดงต่อครับ จริงๆผมควรที่จะลงไปช่วยมาหลอดนั่นนี่ แต่ว่าผมไม่ไปครับท่านผู้ชม ผมจะขอฟาร์มต่อแล้วกัน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสอนวิธีแบบฟาร์มเร็วๆนะครับ ก็ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อน เดี๋ยวเรา ulti ไปครับ พัก ลิงออกนอกกรอบการฟาร์มที่ดีที่สุดคือมุ่งไปกลางก่อนครับ <laughs> มุ่งไปกลางก่อนเคลียร์ creep กลางก่อนแล้วเราก็ไปอาฟ้าต่อเลยตัวไหนที่มันออกนอกเขตมาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับมันเสียเวลามากเราวิ่งมาฟาร์มเลนอื่นต่อเลย buff ฟ้าเกิดพอดี ยิงไปครับ จริงตัวเจ้าทอนนะครับถ้าเกิดจริงๆโหโคตรแรงครับท่านผู้ชมผมบอกเลยดอกเดียวหายครับถ้าของเต็มอ่ะ เตรียมร้องกันได้เลยครับ เข้ามากันกี่คนวะเนี่ย3 คน เอาเลยเมดเอาเลย ทีมเขาเล่นดีนะเมดทีมเขาอ่ะ เราเอามังกรต่อครับ ถ้าเสียงมันหลบหายๆก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ถ้าผมพอมีทุนสักนิดนึงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปซื้อไมค์มาใหม่ซื้อมาเอ้ยไม่ใช่ซื้อไมค์มาใหม่เลยซื้อไมค์ใหม่มาพากเลย โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยลิ้นพันกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปช่วยเลนมาหลอดครับ ซึ่งก็คือเลนล่างนั่นเอง โอ้สตาร์โหดว่ะฆ่าหมดเลย ย้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชมตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันรู้สึกดีอ่ะเล่นไปเลยครับ ถ้าชอบก็ พอเล่นจบแล้วก็ไปดูรูนมันเลยว่ามันใช้อะไร ยังไงประมาณเนี้ยครับ
Okay.
คือเมื่อก่อนผมชอบเล่น carry กับ mage มากแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมโดนแย่งบ่อยแล้วเพื่อนก็จะชอบให้ฟาร์มผมไม่ค่อยชอบฟาร์มครับเมื่อก่อนอะ
No.
เฮ้ย พวกนายจะเอามาป้อมเรามันไม่ง่ายไปหน่อยมั้ง ไม่กล้าเอาอะของยังไม่เกิด ก็คือ ผมอาจจะโดนแย่งตลอดเลยผมก็เลยไปหัดเล่นแท้งผมเล่นไปเล่นมาเมื่อก่อนผมเล่นมอทอสครับ เฮ้ยผมรู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกดีป่ะแล้ว รู้สึกว่าเราได้ศึกษาตัวละครนั้นสักนิดนึง แล้วผมก็ไปดู rune มันเสร็จก็ หัดเล่น พร้อม rune นั่นแหละไม่โดนว่ะ สุดท้ายฆ่าเอาฆ่าเอาจนแบบเล่นโง่จนโลตันนะครับ แล้วก็เลยลองเล่นแท้งตัวอื่นคือแท้งทุกตัวผมลองเล่นหมดเลยนะท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าเราจัดรูนจัดของดีๆอ่ะรู้สึกว่ายืน1 ต่อ 5ได้เลยนะอย่างคลิปเก่าๆท่านผู้ชมไม่เชื่อไปย้อนดูดิ มีนาผมอ่ะ ยืน1 ต่อ 4 1 ต่อ 5 1 ต่อ 3ก็ยืนมาแล้วนะแล้วฆ่าด้วยไม่ใช่ว่าเบานะแล้วแรงด้วยประเด็นอ่ะ เข้าเรื่องต่อครับ ผมเคลียร์กลางครับ เอาบนใช่ไหมเราเอากลางแลกกันครับท่านผู้ชม ปัง เอ๋สายที่จะมาหัวหมอชิบหาย
Your tower has been destroyed. Your team has
เขาไม่โผล่แมปเลยว่ะ หายไปไหนกันหมดวะ
Aim high and plan for the worst.
ด่านนี้ผมก็เล่นเป็น5 vs 5 ธรรมดานะครับ จริงๆลงแรงอ่ะผมไม่ค่อยอยากลงอะครับมันเจอแต่ทีมแบบ ทีมเอาแต่ใจครับท่านผู้ชมช่วงหัวค่ำอ่ะ จริงๆถ้าท่านผู้ชมอยากเล่นจริงๆแบบจะเอาทีมแบบจริงจังจริงๆอ่ะผมแนะนำเลยตี 3ตี 4ตี 5อย่างเงี้ย คนเขาเลิกงานแล้วเขาจะมาเล่นกัน ไม่ค่อยเจอใครงอแงนะช่วงเวลานี้ว่าส่วนมากคนเขาลงกันจริงจังนะครับ
อ๋อ
เอาออกมาอย่างนี้ก็สวยดิ โอ้โห ปั่นเป็นน้ำผลไม้เลยนะมึง เดี๋ยวเรากลับไปเอาเลือดก่อนครับ
No.
ไม่กลับครับผมฟาร์มเลยดีกว่า คิดว่ากลับบ้านก็เสียเวลา ฟาร์มไปเลยดีกว่าดูดเลือดด้วย เอาไงจ๊ะพี่มาหลอดดันไปเลยจ้ะ จะเอานกให้ นี่ไงเริ่มแรงแล้วครับท่านผู้ชมทอนผม ทรอนนะครับไม่ใช่ทอนผมพูดผิดครับ ออกมาดิ รออยู่เนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมมีผู้ติดตามครบพันเร็วๆก็ดีครับ ผมก็จะได้รายได้จาก YouTube แล้วก็ ผมก็จะมีผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ อ้าวมาดิเพื่อนถ้าแตกไปดิ สวยครับ
I'm just a cut above the rest.
แต่มันไม่มีคนดูเนาะทำไง ทำใจครับ เดี๋ยวแดงต่อเลยละกัน
All right.
คลิปนี้ผมจะตั้งหัวข้อชื่อว่า ไม่มีคนดูผมก็จะลงทรอนเฮ้ยโคตรเท่ เอ้ยสานิดมา ถอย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 
An enemy has been defeated.
Exactly as I predicted.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาล่าง เฮ้ย มันไส้ จริงนะมันไส้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วสานิดเนี่ย
So far, exactly as I
เฮ้ยอันติไม่โดนด้วย <laughs> มีเลอด้วยครับท่านผู้ชม
An ally has been defeated.
น่าเกลียดอ่ะน่าเกลียด มาครับเอามังกรต่อดีกว่าครับ
So far, exactly as I predicted.
เอานกต่อจ้า เดี๋ยวเราดักซานิดกันครับท่านผู้ ชม
Behind every big change, the shadow hand is usually
เร็วเร็วแทงแทงแทงสวย นี่มีแทงมาซ้อนนะเนี่ยไม่งั้นผมตายแล้วนะเนี่ย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เราขโมยปลาฟ้าเขาครับ
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
เอาของต่อเพื่อนๆเลือดลดอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมปล่อยล่างแล้วกัน
Power. So familiar.
ตอนนี้ผมจะจบเขาได้ไหมเนี่ย
One bullet, two blasts!
เหมือนเขากำลังจะเกิดเลยอะ เอาไม่รอดแตกไปดิซานิดโอ้อ่อนว่ะ
Your team has destroyed a tower. Defeated.
ท่านผู้ชมคนใดอยากจะ1-1 คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ 1-1 ออกคลิปนะครับ เล่นๆกันเฉยๆไม่ต้องประจานนะครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรขนาดนั้นครับเอาแตกไปดิครับเทล ผมว่าผมจบเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาเกิดเดี๋ยวมันจะ ยุ่งยาก สวยครับปัง ครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ Naynidnoi Gamer ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Three wishes, one shot. Not bad if I say so myself.
Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you will take it. Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor. I just wanna taste it, come round and round, baby. I'm burning up like fire. You're hotter than Dubai. Together we can burn this motherfucker down.